สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้องทัศนีเด็กหญิงวัยเพียง 12 ปี เธอถูกจับตัวไปเรียกค่าไถ่
เธอถูกสังหารเสียชีวิต
เอาร่างใส่ในรางไม้ แล้วโบกปูนทับ จากนั้นนำร่างไปทิ้งถ่วงน้ำในคลองชลประทาน ใครกันช่างโหดร้ายทำกับเด็กหญิงวัยเพียง 12 ปีได้ ในปีพ.ศ. 2532 มีคดีสะเทือนขวัญที่สุดคดีหนึ่ง เกิดขึ้นในจังหวัดฉะเชิงเทรา น้องทัศนี เด็กนักเรียนหญิงวัยเพียง 12 ปี เรียนอยู่ชั้นม.1 ของโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง ในอำเภอพนมสารคาม ที่เธอเพิ่งเข้าเรียนปีแรกได้ประมาณ 4 เดือน เธอได้หายตัวไปในวันที่ 5 กันยายน ปี 2532 นายณรงค์แสงรัตนทองคำ หรือบิ๊กจิ๋ว เจ้าของร้านข้าวต้มหนูหริ่ง ซึ่งเป็นร้านเก่าแก่อยู่ริมถนน และตั้งอยู่ไม่ไกลจากสี่แยกพนมสารคามมากนัก บิ๊กจิ๋วพร้อมกับเพื่อนสนิทที่เป็นครู ได้เดินทางเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจพนมสารคาม ว่าบุตรสาวได้หายตัวไป ขณะที่อยู่ที่โรงเรียน โดยแจ้งว่าคนร้ายได้นำจดหมายเรียกค่าไถ่มาวางไว้ที่หน้ากระจกรถ ซึ่งจอดอยู่หน้าบ้าน โดยคนร้ายต้องการเงิน 400,000 บาท เพื่อแลกกับชีวิตลูกสาว และตอนนี้อยู่ในระหว่างการต่อรองกับคนร้าย เพราะเป็นจำนวนที่ค่อนข้างมากพอสมควร พลตำรวจโทอมรินทร์เนียมสกุล อดีตผู้กำกับการจังหวัดฉะเชิงเทราผู้รับผิดชอบคดีนี้ ได้ใช้ความรู้จากสกอตแลนด์ยาร์ดกรมตำรวจชื่อดังจากประเทศอังกฤษ มาช่วยคลี่คลายคดีนี้ สิ่งแรกที่ตำรวจเริ่มแปลกใจก็คือทำไมผู้เสียหายจึงได้ติดต่อกับคนร้ายเอง ก่อนที่จะเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นก็คือ ครูคิมหรือนายเกียรติศักดิ์ซึ่งเป็นครูดีเด่นที่เพิ่งได้รับรางวัลประจำจังหวัด และเป็นครูของเด็กหญิงนักเรียนที่หายตัวไป จึงได้เข้ามาช่วยเหลือ และออกหน้านำเงินไปไถ่ตัวเด็กจากคนร้าย และยังอาสาที่จะนำเงิน 400,000 บาท ไปมอบให้กับคนร้ายด้วยตัวเอง เมื่อตำรวจซักถามครูคิม เขาก็ได้ให้เหตุผลว่า ตนเป็นครูของเด็กหญิง และรู้จักสนิทสนมกับครอบครัวของเด็กเป็นอย่างดี และเห็นว่ากำลังเดือดร้อน เลยอยากจะช่วย โดยได้บอกอีกว่าได้คุยกับคนร้ายเรื่องต่อรองขอลดราคาค่าไถ่แล้ว โดยกำหนดจุดนัดพบที่ถนนพนมสารคาม ไปทางอำเภอราชสาร เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อสงสัยในคดีนี้ว่าทำไมร้านข้าวต้มเล็กๆธรรมดา คนร้ายถึงรู้ว่ามีเงิน และเลือกที่จะวางแผนลงมือจับตัวเรียกค่าไถ่เป็นเงินสดถึง 400,000 บาท ซึ่งในตอนนั้นถือว่าเป็นจำนวนเงินที่มากมหาศาล แสดงว่าคนร้ายที่จับตัวน้องทัศนีไปเรียกค่าไถ่จะต้องรู้จักกับครอบครัวของเด็กเป็นอย่างดี และตำรวจก็เชื่อว่าคนร้ายจะต้องติดต่อกลับมาเพื่อนัดหมายเรื่องเงินค่าไถ่อย่างแน่นอนตำรวจได้ส่งสายสืบลงพื้นที่เพื่อซุ่มดูว่าใครเป็นคนเอาจดหมายมาส่งปรากฏว่ามีจดหมายโผล่มาแต่หลุดลอดสายตาของตำรวจไปได้ในจดหมายเรียกค่าไถ่ฉบับที่2ได้กำชับไว้ว่าคนที่จะนำเงินสด 400,000 บาทไปไถ่ตัวเด็กนั้นจะต้องเป็นครูคนเดิมเท่านั้นและก็ได้กำชับไว้อีกว่าคราวหน้าไม่ให้พกปืนไปด้วยซึ่งนี่ก็เป็นที่น่าสงสัยอีกว่าทำไมคนร้ายถึงรู้ข้อมูลเยอะจนผิดสังเกตต่อมาบิ๊กจิ๋วพ่อของเด็กได้ให้ข้อมูลกับตำรวจว่าตนเป็นคนมอบปืนให้กับครูคิมพกติดตัวไปด้วยจากนั้นบิ๊กจิ๋วจึงพาตำรวจไปดูจุดที่มอบปืนให้กับครูคิมก่อนที่จะไปเจรจากับคนร้ายในครั้งแรกปรากฏว่าจุดที่มอบปืนนั้นเป็นหลังบ้านที่ค่อนข้างลับตาคนซึ่งเป็นไปได้ยากมากที่บุคคลภายนอกจะสามารถมองเห็นได้พิรุธหลายอย่างทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มสงสัยว่าบิ๊กจิ๋วผู้เป็นพ่อบังเกิดเกล้าอาจจะร่วมมือกับครูคิมวางแผนเพื่อสร้างสถานการณ์เรียกค่าไถ่ลูกตัวเองเพื่อหลอกเอาเงินจากภรรยาก็เป็นได้แต่ตำรวจก็ไม่ได้ทิ้งประเด็นเด็กอาจจะถูกคนร้ายจับตัวไปจริงภายในจดหมายเรียกค่าไถ่คนร้ายได้นัดแนะสถานที่รับเงินบนถนนสายพนมสารคามราชสารโดยให้ครูคิมนำเงินค่าไถ่ไปมอบให้และคนร้ายได้บอกว่าให้เปิดไฟเลี้ยวไปเรื่อยๆตลอดทางพอถึงที่หมายคนร้ายจะโบกไฟฉายสะบัด3 ครั้งเพื่อเป็นสัญญาณแต่ก็ไม่ได้ระบุในจดหมายว่าอยู่ตรงจุดไหนของถนนเส้นนั้นการสืบสวนเป็นไปในทางลับโดยทางตำรวจได้วางแผนซ้อนแผนเพื่อให้ได้ความจริงครูคิมรับเงิน 200,000 บาทเดินทางเพื่อนำเงินไปไถ่ตัวเด็กตามนัดหมายโดยการวางแผนเพื่อจับกุมคนร้ายของตำรวจในครั้งนี้ได้แจ้งทางครอบครัวและครูคิมว่าตำรวจไม่ได้ตามไปด้วยแต่ได้มอบวิทยุสื่อสารให้แก่ครูคิมนำติดตัวไปถ้าต้องการความช่วยเหลือให้รีบเรียกวิทยุหาตำรวจทันทีจะรีบส่งกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยครูคิมก็ตอบรับแล้วก็หยิบวิทยุไปทันทีโดยไม่ได้มีการสอบถามหรือซักซ้อมใดๆในการใช้เครื่องมือสื่อสารกับตำรวจเลยทั้งๆที่ครูคิมอาจจะยังไม่เคยใช้วิทยุสื่อสารของตำรวจมาก่อนแล้วจะมั่นใจได้อย่างไรว่าเมื่อถึงเวลาเกิดเหตุจริงจะสามารถใช้วิทยุสื่อสารได้แผนการไถ่ตัวได้เริ่มขึ้นบนถนนเชื่อมต่อระหว่างอำเภอพนมสารคามและอำเภอราชสารระยะทางกว่า10 กิโลเมตรที่ทั้งเปลี่ยวและมืดมากโดยที่ครูคิมไม่รู้เลยว่าตำรวจได้ทำการซ้อนแผนไว้แล้วกำลังตำรวจกว่า50 นายกระจายลงพื้นที่เฝ้าตามจุดต่างๆตลอดทั้งแนวเส้นทางพนมสารคามราชสาร ทุกๆ 500 เมตร เพื่อซุ่มดูคนร้าย จากนั้นยังได้เตรียมกำลังเสริมไว้อีกชุด โดยที่ทางครอบครัวเด็กและครูคิมไม่รู้ ปรากฏว่าสิ่งที่ตำรวจเห็นกับสิ่งที่ครูคิมบอกตำรวจนั้นขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง เพราะตอนที่ครูคิมนำเงินไปให้คนร้ายนั้นตำรวจที่เฝ้าตามจุดได้รายงานเป็นลำดับประมาณ 4-5 จุดเท่านั้น นั่นก็หมายความว่าครูคิมได้เดินทางไปเพียงแค่ประมาณ 3-4 กิโลเมตรเท่านั้น แล้วทำการวนรถกลับ และระหว่างทางกลับเข้าสู่อำเภอพนมสารคาม ครูคิมได้จอดรถคุยกับรถตู้คันหนึ่ง หรือนี่อาจจะเป็นรถของคนร้าย แต่ที่น่าผิดสังเกตก็คือทำไมรถตู้คันนั้นไม่ได้ส่งสัญญาณตามที่คนร้ายได้แจ้งไว้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้สะกดรอยตามรถตู้คันนั้นไป กระทั่งรถตู้ไปจอดที่หน้าร้านข้าวต้มหนูหลิง แต่ตำรวจก็ยังไม่กล้าลงมือ เพราะกลัวว่าคนร้ายจะไหวตัวทัน และเป็นห่วงชีวิตของเด็ก แต่สิ่งที่ตำรวจต้องตกใจก็คือ คนที่เดินลงมาจากรถตู้คันนั้นก็คือบิ๊กจิ๋วพ่อของเด็กหญิงทัศนีนั่นเอง หรือพ่อของเด็กจะเป็นคนร้ายตัวจริง ครูคิมและพ่อของเด็กจึงตกเป็นผู้ต้องสงสัยทันที ตำรวจได้ทำการสอบปากคำบิ๊กจิ๋วถึงสาเหตุที่ทำไมถึงออกไป แล้วก็ได้คำตอบว่าในเมื่อตำรวจไม่ตามไปช่วย ตนจึงออกไปพร้อมกับปืนและคนสนิทอีกหนึ่งคน เพื่อรอช่วยเหลือครูคิม ตำรวจฟังแล้วก็สมเหตุสมผล และไม่พบพิรุธใดๆจากพ่อของเด็กหญิงเลย ตำรวจจึงตัดประเด็นสงสัยพ่อของเด็กออกไป ส่วนครูคิมได้โกหกตำรวจว่า ในระหว่างที่เดินทางนำเงินค่าไถ่ไปให้คนร้ายนั้น ได้นำเงินซ่อนไว้ใต้เบาะรถจักรยานยนต์ พอไปถึงที่เกิดเหตุ คนร้ายก็ได้รื้อเอาเงินใต้เบาะรถ แล้วแย่งเงิน 200,000 บาทไป พร้อมกับขู่ว่าให้นำเงินที่เหลือมาจ่ายให้ครบก่อน แล้วจึงจะปล่อยตัวเด็ก และเมื่อทางตำรวจสอบถามครูคิมว่าได้เจอกับตัวเด็กไหม ครูคิมได้บอกว่าไม่เห็นตัวเด็ก แต่ได้ยินเสียงร้องไห้ให้ครูช่วยด้วย ซึ่งตำรวจก็รู้ดีว่า ครูคิมนั้นโกหก ครูคิมตกเป็นผู้ต้องสงสัยเพียงคนเดียว เพราะคำบอกเล่าขัดแย้งกับข้อมูลที่ตำรวจได้มา วันที่ 14 กันยายน ปี 2532 เป็นระยะเวลากว่า 9 วัน หลังจากการหายตัวไปของเด็กหญิงทัศนี ครูคิมถูกจับกุมและถูกตรวจค้นบ้านพักครู ซึ่งเป็นสถานที่สุดท้ายที่เด็กได้หายตัวไป บ้านพักครูที่ครูคิมอาศัยอยู่นั้น มีลักษณะเป็น2ชั้น ตำรวจพบหลักฐานแรกที่สามารถเชื่อมโยงครูคิมกับคนร้ายได้ นั่นก็คือสมุดที่พบในห้องมีร่องรอยของการดึงออก และปรากฏรอยกดบนหน้ากระดาษ บนหน้าหนึ่งในสมุดเล่มนั้น เป็นลายมือและข้อความเดียวกันกับในจดหมายเรียกค่าไถ่ จากประสบการณ์การทำงานของพลตำรวจโทอมรินทร์เนียมสกุลที่ทำคดีเกี่ยวกับการลักพาตัวมาอย่างโชคโชนเชื่อว่าหากคนร้ายเป็นคนรู้จักใกล้ชิดคนที่ถูกลักพาตัวมักจะเสียชีวิตไปแล้วไม่ว่าคนร้ายจะได้รับเงินหรือไม่ก็ตามหากว่าคนร้ายเป็นครูคิมจริงแสดงว่าเด็กอาจจะเสียชีวิตไปแล้วและคนร้ายอาจจะนำศพไปอำพรางภายในรัศมี 30 กิโลเมตรจากจุดเกิดเหตุจากนั้นได้ทำการสืบพยานและหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติมและได้ทำการตรวจค้นบ้านให้ละเอียดอีกครั้งและครั้งนี้ตำรวจก็ได้หลักฐานเพิ่มเติมเมื่อตำรวจใช้ไม้กระทุ้งบริเวณฝ้าภายในห้องพักครูชั้นล่างปรากฏว่ามีเสียงผิดปกติทางตำรวจจึงได้รื้อฝ้าออกดูทันใดนั้นก็มีกระเป๋านักเรียนของเด็กหญิงได้ตกลงมาหลักฐานเริ่มชัดเจนขึ้นว่าเด็กเข้ามาในห้องนี้แล้วก็ได้หายตัวไปแม้ว่าหลักฐานทั้งหมดจะพุ่งเป้าไปที่ครูคิมแต่คนจำนวนมากก็ไม่เชื่อว่าครูคิมจะเป็นคนร้ายกระทั่งตำรวจได้เข้าทำการตรวจค้นบ้านพักครูของครูคิมอีกครั้งแล้วพบว่าบ้านพักครูหลังนี้ระหว่างชั้นล่างกับชั้นบนจะมีช่องเล็กๆที่สามารถยัดกระเป๋าเข้าไปแล้วใช้ไม้ผลักให้ลึกเข้าไปได้ตำรวจสงสัยว่าอาจจะมีหลักฐานเพิ่มเติมอีกจึงได้ใช้ไฟฉายส่องเข้าไปดูปรากฏว่าพบถุงดำหนึ่งใบที่อยู่ลึกเข้าไปด้านในทางตำรวจจึงได้ทำการรื้อฝ้าอีกครั้งเพื่อนำถุงดำลงมาเมื่อตำรวจเปิดถุงดำออกดูก็พบว่าภายในถุงบรรจุเงินสดเป็นจำนวนมากตำรวจจึงได้ทำการตรวจนับและพบว่ามีเงินเป็นจำนวน 197,000 บาทซึ่งหายไป 3,000 บาทก็จะตรงกับจำนวนเงินค่าไถ่ตัวเด็กแม้จะพบหลักฐานที่เชื่อมโยงกันแต่สิ่งที่สำคัญก็คือการตามหาตัวของเด็กหญิงทัศนีให้พบในเวลาต่อมาได้มีพยานซึ่งเป็นเจ้าของร้านซ่อมรถในพื้นที่ได้เข้าให้การกับตำรวจว่าวันเกิดเหตุครูคิมได้เข้าไปขอให้ปะยางรถให้ขณะนั้นตนกำลังดูมวยชิงแชมป์โลกอยู่ซึ่งก็สามารถระบุเวลาได้อย่างชัดเจนและยังได้สังเกตเห็นว่าครูคิมมีลักษณะรีบร้อนผิดปกติและครอบครัวของเด็กก็ยังให้การเพิ่มเติมอีกว่าวันเกิดเหตุประมาณตี 3ครูคิมได้ขับรถมาที่บ้านในลักษณะที่เปียกโชกและพบว่าตามตัวของครูคิมนั้นเปียกและเปื้อนไปด้วยดินโคลนนอกจากนี้ตำรวจยังได้ข้อมูลจากยามของโรงเรียนที่ได้ทำการจดบันทึกการเข้าออกทั้งหมดและพบว่าครูคิมได้ออกจากบ้านพักไปจริงเป็นระยะเวลาเพียง1 ชั่วโมงเท่านั้นซึ่งหากครูคิมเป็นคนร้ายเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีเวลาขุดหลุมฝังศพเด็กเพราะฉะนั้นถ้าจะให้เร็วที่สุดก็คือการนำศพไปทิ้งน้ำในวันที่ 21 กันยายน ปี 2532 บริเวณคลองชลประทาน เขตตำบลหนองแหน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ตำรวจระดมกำลังเพื่องมหาร่างของเด็ก แต่ก็ไม่พบจนต้องปิดน้ำและรอให้น้ำแห้ง ในที่สุดก็พบเข้ากับศพเด็ก
ที่ถูกสังหาร
และนำร่างใส่รางไม้โบกด้วยปูน เมื่อตำรวจนำศพไปตรวจชันสูตร จึงทราบว่าร่างที่พบเป็นร่างของเด็กหญิงทัศนีที่หายตัวไปเมื่อ 16 วันก่อน เป็นข่าวใหญ่ที่สร้างความตื่นตระหนกให้แก่คนในพื้นที่ เพราะไม่เคยมีเหตุสะเทือนขวัญโหดร้ายเช่นนี้เกิดขึ้นมาก่อน จากคดีคนหายเมื่อวันที่ 5 กันยายน ปี 2532 กลายเป็นการเรียกค่าไถ่และเป็นการฆาตกรรมสะเทือนขวัญ เมื่อตำรวจจับครูระดับ C5 ของโรงเรียนชื่อดังในอำเภอพนมสารคาม ซึ่งเพิ่งจะได้รับตำแหน่งรางวัลครูดีเด่นประจำจังหวัด และเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทของพ่อที่รู้จักกันมานานกว่า 10 ปี ได้กลายเป็นคนร้าย ตำรวจได้เข้าตรวจค้นบ้านพักครูของครูคิมอีกครั้ง และพบว่าที่บ้านพักครูมีถุงปูนซีเมนต์และมี1ถุงที่มีร่องรอยของการเปิดใช้ และน้ำหนักปูนที่หายไปก็ใกล้เคียงกับปริมาณปูนที่คนร้ายใช้ในการโบกปูนเพื่ออำพรางศพ และแผ่นไม้รางหมูก็ได้หายไป ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับที่ใส่ร่าง หรือว่าครูคิมจะถูกใส่ร้าย เพราะในสมัยนั้นครูดีเด่นจะได้เป็นครูใหญ่ โดยไม่ต้องสอบแข่งขัน แต่จากการให้ปากคำของเด็กนักเรียนชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกเจ้าของร้านที่อยู่ใกล้ๆกับร้านข้าวต้มหนูหลิง ครอบครัวของเด็กหญิงทัศนี เมื่อวันเกิดเหตุเวลาประมาณบ่าย 3 โมง ครูคิมได้เรียกตนไปที่บ้านพัก แต่ตนไม่อยากไป ลูกสาวร้านข้าวต้มหนูหลิงผู้เคราะห์ร้ายเลยต้องไปแทน แล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย จากพยานหลักฐานทั้งหมด ตำรวจเชื่อว่าเด็กหญิงได้เสียชีวิตไปแล้ว ตั้งแต่วันแรกที่หายตัวไป และจุดเกิดเหตุก็เกิดขึ้นที่บ้านพักครูแห่งนี้ เพราะวันนั้นช่วงบ่าย ครูคิมไม่ได้เข้าประชุมตามที่ครูใหญ่สั่ง คาดว่าจะเป็นเวลาลงมือสังหารเด็ก แล้วนำร่างใส่รางไม้ จากนั้นจึงโบกปูนทับ แล้วรอให้มืดจึงนำร่างเด็กขึ้นท้ายรถกระบะ เพื่อนำไปทิ้งยังคลองชลประทาน แต่ครูคิมก็ยืนการปฏิเสธว่าตนไม่ใช่คนทำ หลังจากที่ครูคิมถูกจับ ได้มีข้อมูลจากเจ้าของร้านทองในตลาดพนมสารคามว่า ครูคิมได้มาสั่งซื้อทองไว้เป็นจำนวน 11 เส้น เส้นละ 1 บาท โดยที่ยังไม่ได้ชำระเงิน โดยมีการนัดจ่ายเงินในภายหลัง จากเหตุการณ์นี้ตำรวจได้สันนิษฐานว่า หรือนี่อาจจะเป็นหนึ่งแรงจูงใจ ที่ทำให้ครูคิมตัดสินใจก่อเหตุ แต่คำถามที่ยังไม่ได้คำตอบก็คือ ครูคิมซื้อทองไปทำอะไรถึง 11 เส้น แถมยังเป็นลายเดียวกันทั้งหมด แต่จากการสอบถามคนใกล้ตัวครูคิมบอกว่า ครูคิมเป็นคนมือเติบ ชอบซื้อของแจกนักร้อง และมีหนี้สินรุงรัง แต่ครูคิมก็ยังคงให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา วันที่ 29 กันยายน ปี 2532 ตำรวจนำตัวครูคิมไปฝากขัง วันที่ 12 ธันวาคม ปี 2532 อัยการจังหวัดฉะเชิงเทราสั่งฟ้องครูคิม ข้อหาลักพาตัวเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ไปเรียกค่าไถ่ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ลักทรัพย์ และพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ วันที่ 29 สิงหาคม ปี 2533 ศาลจังหวัดฉะเชิงเทรามีคำพิพากษาตัดสิน ประหารชีวิตครูคิม หลังจากนั้นก็ได้รับการลดโทษจากประหารชีวิตเหลือจำคุกตลอดชีวิต นางนภาพรแสงรัตนทองคำ มารดาของเด็กหญิงทัศนีผู้เสียชีวิต ได้กล่าวในภายหลังว่า แม้ว่าเรื่องราวจะผ่านมานานกว่า 30 ปีแล้วก็ตาม ถึงแม้ว่าจะพอทำใจรับได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นบ้างแล้ว แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจไปตลอดชีวิต เกี่ยวกับการคบเพื่อนว่าไม่ให้ไว้ใจใครมากเกินไป ต้องมีระยะห่างที่พอเหมาะ นายณรงค์แสงรัตนทองคำหรือบิ๊กจิ๋วผู้ที่สูญเสียบุตรสาวไป เพราะคนใกล้ตัวและรู้จักกันมานานกว่า 10 ปี ได้กล่าวว่า จากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ครอบครัวไม่เคยไว้ใจใครอีกเลย เพราะคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆ ทางด้านครูคิมติดคุกเป็นเวลารวม 22 ปี และพ้นโทษเมื่อปีพ.ศ. 2552 หลังจากพ้นโทษออกมา ครูคิมก็ได้ใช้ชีวิตตามปกติ และจากข้อมูลล่าสุดพบว่า ครูคิมได้เสียชีวิตไปแล้ว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ถึงแม้พยานหลักฐานจะชัดเจน แต่ครูคิมก็ไม่เคยยอมรับและปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดตลอดมา จนกระทั่งวินาทีสุดท้ายของชีวิต